สู้จนตัวตายก็ไม่รวย ถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้า ถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ มารับใช้ท่านผู้ชมด้วยข้อมูลทางโหราศาสตร์อินเดียนะครับ ใช้ในทางธุรกิจการค้าโดยเฉพาะ ผมอยู่ตรงนี้ สามสิบ ปีแล้วครับ ก็จะได้เล่าให้กับพวกเราฟังว่าเหตุการณ์บนท้องฟ้าในเวลานี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เราในฐานะผู้ที่สนใจจะใช้โหราศาสตร์ทำให้ตัวเราได้เปรียบ ทำให้ตัวเราทันสมัย มีความรู้ มีความเข้าใจ เกี่ยวกับดวงดาวบนฟ้า ให้เราลงทุนได้อย่างถูกต้อง ก็ต้องฟังโหราศาสตร์ทางธุรกิจครับ สำหรับชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎใน อี พี นี้ในปักแรกของเดือนกันยายนนะครับ ผมต้องยินดีกับชาวราศีกรกฎด้วยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีและไม่ได้ดีอย่างนี้บ่อยๆครับ ชาวราศีกรกฎครับ ดาวพระศุกร์เป็นแขกคนสำคัญที่เข้ามาในบ้านของพวกเราครับ พวกเราเกิดในช่วงเวลาราศีกรกฎนะครับ ผมก็เปรียบเทียบเป็นเหมือนบ้านนะครับ เป็นเหมือนวิหาร เป็นเหมือนดินแดนอย่างหนึ่ง ตอนนี้นะครับบนบนท้องฟ้า ดาวพระศุกร์ ศุกราอาจาริยเทพนะครับ เทพแห่งการเงิน เทพผู้มีทรัพย์สมบัติมากนะครับ ตามตำนานเนี่ยบ้านท่านทำด้วยเพชร พื้นพื้นบ้านของท่านทำด้วยพลอยนะครับ ท่านรวยขนาดนั้นเลยนะครับ ท่านเข้ามาอยู่อาศัยในราศีกรกฎครับ ท่านเข้ามาที่ราศีกรกฎราศีของพวกเรา เข้ามาแล้วก็จะมอบเงินทองสมบัติให้กับพวกเราครับ แต่ว่าเราจะได้รับจากท่านยังไงเนี่ยลองฟังดูให้ละเอียดให้เคลียร์นะครับ ไม่งั้นทำผิดนะครับ ดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกรกฎตอนเข้ามาเนี่ยไม่ได้เป็นการเข้ามาแบบปกติ การเข้ามาปกติของดวงดาวจะต้องเดินตามโคจรวิถีตามปกตินะครับ ก็คือราศีพฤษภเดินหน้ามาที่ราศีมิถุนเดินหน้ามาที่ราศีกรกฎ อันนี้เรียกว่าการเข้าจากวิธีปกติครับ แต่ดาวพระศุกร์เวลานี้ท่านเดินถอยหลังครับ จากราศีสิงห์ท่านเดิน backward ถอยหลังถอยหลังถอยหลังมาที่ราศีกรกฎ นั่นแปลว่าท่านเดินจากไปแล้ว แล้วท่านตัดสินใจเดินกลับมาอีกครั้ง การกลับมาครั้งนี้ ใครก็ตาม ที่มีงาน ที่ทำไม่เสร็จ ฟังคำนี้ให้ดีนะครับ ใครก็ตามที่มีงาน มีภารกิจ มีโปรเจกต์ มีฝัน มีสิ่งที่ต้องการให้เสร็จ เคยเริ่มไว้ ต้องมีเงื่อนไขนี้นะครับ เคยเริ่มไว้ เคยพูดไว้ เคยคิดไว้ เคยพยายามเสาะหาวิธีไว้ แต่มันยังไม่ถึงฝั่งฝัน มันยังไม่ถึงดวงดาว มันไม่มีทุนที่จะทำ มันไม่มีคนที่จะช่วย มันไม่มีหนทางทรัพยากร ดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของทรัพยากรที่ต้องการ เป็นตัวแทนของเงิน เป็นตัวแทนเป็นพลังนั้นๆเลยครับ เดินถอยหลังกลับมาหาเรา เป็นหนที่สอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เริ่มไว้แล้วไม่เสร็จ ครั้งนี้มันจะเสร็จครับ ครั้งนี้มันจะลุล่วง complete ครั้งนี้มันจะได้รับผลดี ชาวราศีกรกฎ ถ้าพลาดจากโอกาสนี้ไป อีกนาน ถ้าได้เจอพระศุกร์อีกครั้งจะเป็นสะท้อน แปลว่าพระศุกร์ไม่ได้อยู่ที่ราศีของเรา พระศุกร์ไปอยู่ราศีอื่น แต่อยู่ในสภาวะที่ดี ส่งผลสะท้อนมาที่เรา มันไม่ได้เต็มเต็มเหมือนตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีแผนและเคยเริ่มไว้ ก็ทำ มันจะสำเร็จก็ตอนนี้ครับ ส่วนใครที่ไม่ได้คิด ไม่ได้เริ่ม ไม่ได้มีแผน อย่าได้เริ่มอะไรใหม่เด็ดขาด เพราะทรัพยากรที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ทรัพยากรบริสุทธิ์ครับ ไม่ใช่ทรัพยากรเต็มเต็ม มันเป็นโอกาสที่สองของบางคน ที่จะมีโอกาสเติมเต็มให้สมบูรณ์ คนที่ไม่ได้เริ่ม ไม่ได้ทำ ไม่ได้ขยับอะไรเลย ไม่ต้องเริ่มนะครับ เริ่มไม่ได้นะครับ เตือนเลยนะครับ มันจะไม่จบไม่เสร็จนะ มันจะไม่จบไม่เสร็จนะครับ อันนี้คือปฏิกิริยาของดาวพระศุกร์ แต่ก็จักรวาลนี้ใครทำดีต้องได้ดี ใครทำชั่วต้องได้ชั่ว กฎแห่งกรรมยังมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยเริ่มอะไรเลย ถ้าอยากจะเริ่มแล้วมันเสร็จ ต้องมาฟังวิธีการแก้ไขเรื่องเหตุการณ์นี้ครับ ต้องฟังการแก้ไขให้ดี พักสักครู่ครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ กลับมานะครับ เรามาดูวิธีการแก้ไขว่าถ้าตัวเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะครับ เราจะเริ่มต้นได้อย่างไร ในเวลานี้ดาวพระสุริยเทพ นะครับ แม้ว่าปฏิทินสากลจะเข้าเดือนกันยายนแล้ว แต่องค์พระสุริยเทพยังอยู่ในเขตแดนราศีสิงห์ นั่นหมายความว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานของเรา อยู่ที่เงินสด อยู่ที่รายได้พิเศษครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใครยังไม่เคยได้เริ่มที่จะทำความฝันให้เป็นจริง ก็จะต้องทำ พร้อมๆกับงานประจำครับ นี่คือเงื่อนไขที่คุณต้องยึดถือ ถ้าคุณไม่เดินตามเงื่อนไขนี้ ไม่มีทางสำเร็จครับ คุณจะต้องมีอาชีพหลักอยู่หนึ่งอาชีพ คุณต้องมีงานประจำอยู่หนึ่งอย่าง คุณจะต้องมีตัวหลักอยู่หนึ่งตัว แล้วเทพแห่งความสำเร็จคือพระสุริยเทพที่อยู่ในตำแหน่งรายได้เสริม จะมอบสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ผลประโยชน์ มาบรรจบรวมกันกับดาวพระศุกร์ที่เดินถอยหลัง ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ย้อนกลับมาช่วย พระศุกร์ให้ทรัพยากรครึ่งหนึ่ง เพราะท่านไม่ได้ให้เต็มนะครับ ท่านย้อนกลับมาเติมเต็ม ท่านเอามาครึ่งหนึ่ง องค์พระสุริยเทพมอบรายได้พิเศษ คือผลรับผลที่ดีครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พระศุกร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุริยเทพ รวมกันเป็นหนึ่งร้อย สำหรับคนอยากเริ่มต้นใหม่ครับ สำหรับคนที่เริ่มไปแล้วมันไม่เสร็จ พระศุกร์ย้อนกลับมา ห้าสิบ เจอกับสิ่งที่เริ่มไปแล้ว ห้าสิบ มันก็คือเสร็จนั่นเองนะครับ จำเงื่อนไขเหล่านี้ให้ดี อันนี้คือ condition เงื่อนไขที่ ดวงดาวในหลักโหราศาสตร์อินเดียนะครับ ว่ากันไว้อย่างนี้ และนั่นคือสิ่งที่มาฝากกันครับ ชาวราศีกรกฎ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ผมเห็นความเคลื่อนไหวพัฒนาของช่องแล้ว มีกำลังใจครับ ทีมงานทุกคนมีกำลังใจ ก็อยากจะได้รับการสนับสนุนจากพวกเรา รวมทั้งแฟนเก่า แฟนคลับ แฟนที่ติดตามประจำก็อยากให้คอมเมนต์คุยกันอย่างน้อย ส่งรูปหัวใจ หรือกดรอยยิ้มเข้ามาในคอมเมนต์สักนิดหนึ่งก็ดีใจแล้วครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดมา เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ